อ่าคือบ่ว่า
ครับมือสภาพกินซอยจุเนื้อครับ นี่ครับแจ่วเพียบเดี๋ยวจะปรุงปรุงแจ่วให้เบิ่งครับเด้อ ใส่พริกลงไปครับ มาไก่มาไก่เมื่อกล้อง ใส่พริกลงไป ข้าวคั่วครับข้าวคั่ว ของแสบครับ ข้าวคั่ว นี่ อายิโนโมโตะ แป้งนัวแป้งนัว ใส่หลายแสบหลาย น้ำปลา อ่า คนครับวันนี้คน ใส่หอมครับ นี่ครับหอมหอมมี ปลาไปหมดแล้วครับ นี่ หอมครับ อุ้ยหอมคือไรเลยแบบนี้ นี่ละมันจึง จึงแซ่บ หอมเนี่ยครับนี่ครับนี่ครับมาสดๆครับใหม่ๆเลย เนี่ยครับ ตับ อ้ายสุดยอด สดๆเลยครับสดๆว้ายหั่นกันครับ พอก่อนพอก่อน มาพี่น้องมา ตับครับ พากินซอยจุครับ นี่ ตับเน้นๆนะครับ หั่นไปหั่นไปนำกินไปนำเลยครับ ของแซ่บ ครับ นี่นะครับเอ้ยงามขนาด สุดยอด มามา หั่นไปนำเลยครับหั่นไปนำ ของแสบของแสบ
สุดยอดแล้วครับเว้ย
สุดยอด
มานำกันเด้อ กินเบิ้ง โอ้ตับหวาน
แจ่วขมๆนะครับ
ได้ออกกำลัง
อืม สุดยอดครับ
แต่ผมมีสุรส บริษัทสุรสอ่ะ
อืมตับตับ แบบแบบแบบสดเลยครับ อืม แซ่บพี่น้องแซ่บ มากินน้ำกันนะครับเด้อ มีมีข้าวเหนียวนำ ทำเขายังไง ลูกเต๋าลูกเต๋าหั่นลูกเต๋า อืม สุดยอดพี่น้อง แซ่บแซ่บ เหงื่อแตกซะ ฮ้อนฮ้อนฮ้อน ผักซี่ครับผักซี่ เนี่ย ตับครับตับ ยำลงเปะลงไป
มันบ่แม่นเฮ็ดเรากินผู้เดียวบ่
อืม สุดยอดสุดยอด
สุดยอดว่าสุดยอดว่ามือกล้องแนมเบิ่งไปได้ไสเออมันไปไสเบิดแล้ว
อืม เดี๋ยว ของแสบพี่น้อง ดูแลเลย อืม พลาดเลยพี่น้องพลาดเลย จะเพียขมบำลำ อืม แซ่บแซ่บแซ่บ เอาครับพี่น้องสักนิดนะครับพี่น้อง เดี๋ยวคำสุดท้ายครับคำสุดท้าย แซ่บสวัสดีครับ กดไลค์